มวยไทยเจ็ดสี วันอาทิตย์ที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้า นาที คู่ที่หนึ่งพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ หนุ่มน้อย ศิษย์เจ๊เหมียว มวยจังหวะเตะต่อย ถนัดขวา หมัดหนักเตะดี หัวจิตหัวใจดี เข่าในเหนียวแน่น ล็อกรัดมัดตีเก่ง แข็งแกร่งแข็งแรง อาวุธมวยดี แต่ความคล่องแคล่ว ยังมองว่าเป็นรอง อาวุธมวยน้อยกว่าด้วย จะแพ้ เขมรน้อย อวันเชิด มวยจังหวะเตะต่อย ถนัดขวา ฝีมือดี ครบเครื่อง ลูกเตะขวาทำได้ดี บูดุดัน เปิดเกมเดินหน้าท้าชนตลอด คล่องแคล่ว ว่องไว เข่าในเหนียวแน่น ปล้ำรัดมัดตีเก่ง แข็งแกร่งแข็งแรง อาวุธมวยหลากหลายกว่า คู่ที่สองพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยแปด ปอนด์ เพชรทุ่งยั้ง กีล่าสปอร์ต มวยจังหวะเตะต่อย รูปร่างสูงยาว ถนัดขวา หมัดหนักทั้งซ้ายและขวา ลุ้นนับลุ้นน็อกตลอด เตะขวาได้ดี บูดุดัน เปิดเกมเดินหน้าท้าชนตลอด เข่าในเหนียวแน่น มีขวางหน้า ดันแทงดันเสียบ แข็งแกร่งแข็งแรง ปอดใหญ่ ปลายแรง อาวุธมวยหลากหลาย โดนต่อโดนมองว่ามั่นคงกว่า จะชนะ สิงห์ทองน้อย เกียรติกิติพันธ์ มวยจังหวะเตะต่อย รูปร่างเตี้ยสั้นกว่า ฝีมือดี ครบเครื่อง แข้งขวาออกได้รุนแรง หนักหน่วง คล่องแคล่ว ว่องไว เข่าในเหนียวแน่น ปล้ำรัดมัดตีดี แข็งแกร่งแข็งแรง ปอดใหญ่ ปลายแรง เหลี่ยมมวยดี แต่เสียเปรียบรูปร่าง บทเบียดกันไป มียุบมีย่นได้ คู่ที่สามพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์ ศรทอง ส.ยิ่งเจริญการช่าง มวยจังหวะเตะต่อย รูปร่างสูงยาว ถนัดขวา เข่าในเหนียวแน่น เข่าอาชีพ ปล้ำรัดมัดตีเก่ง แข็งแกร่งแข็งแรง ปอดใหญ่ปลายแรง จับได้เมื่อรายตีกระจาย สภาพร่างกายดีกว่า แต่กว่าจะเข้าถึงตัวคู่ชกคงจะลำบาก ฝีมือเป็นรอง หลักเหลี่ยมเป็นรอง อาวุธมวยช้ากว่า จะแพ้ สะท้านฟ้า ซากามิ มวยจังหวะเตะต่อย ฝีมือดี ครบเครื่อง หมัดหนักศอกคม วงนอกมีแข้งขวาคอยเตะสกัดตลอด คล่องแคล่ว ว่องไว สมองมวยดี หลักเหลี่ยมดี เก๋าเกม อาวุธมวยหลากหลาย เสียเปรียบรูปร่าง แต่น่าจะเอาตัวรอดได้ คู่ที่สี่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ สิงห์ พรัญชัย มวยจังหวะเตะต่อย รูปร่างสูงยาวกว่า ฝีมือดี ครบเครื่อง หมัดหนักทั้งซ้ายและขวา คล่องแคล่ว ว่องไว ลูกเตะขวาทำได้ดี คู่ชกเผลอเผลอมีโอกาสโดนเตะก้านคอ เข่าในเหนียวแน่น ปล้ำรัดมัดตีเก่ง แข็งแกร่งแข็งแรง อาวุธมวยหลากหลาย หัวใจเกินร้อย ช่วงนี้ฟอร์มสดมาก แถมได้เปรียบรูปร่าง น่าจะผ่านได้ จะชนะ โชคนำชัย ศิษย์จ่ากุ้ง มวยจังหวะเตะต่อย ฝีมือดี บูดุดัน เปิดเกมเดินหน้าท้าชนตลอด ถนัดขวา เข่าในเหนียวแน่น เข่าอาชีพ ล็อกรัดมัดตีเก่ง แข็งแกร่งแข็งแรง ปอดใหญ่ ปลายแรง กระดูกการผ่านมวยดีกว่า แต่เสียเปรียบรูปร่าง